พี แอล เอ็ม นะครับเป็นสปอนเซอร์ของน้องสามเบียร์นะครับเนี่ยแหละครับผมก็มาให้พี่กวยเล่นกิจกรรม ห้าพัน บาทขอบคุณมากนะครับจัดเป็น ที เอส ไปแลกก่อนเลยอย่างแรกห้าร้อยเหรียญครับจัดไปเน้นๆเนื้อเนื้อเริ่มจากด้วยซ้ายเลยครับผมซ้ายมาปุ๊บได้ตั๋วแน่นอนเห็นปะจะมาง่ายตั้งแต่ช่วงแรกเลยมาง่ายมากแล้วก็ตรงกลางมาอีกหนึ่งตอนนี้ตั๋วสามแล้วครับผมถือว่าโอเคตั๋วสี่ไปอ่ะตั๋วสี่ครับก็ถือว่ามาเร็วอ่ะพี่ว่าวันนี้แม่งมีโอกาสมีโอกาสถึงสิบ ไอ ดี นี้ตั๋ว ที เอส ได้ตั๋วมาสี่แล้วครับอือหือเอ้ยเอ้ยเริ่มไม่มาพอสี่ปุ๊บเริ่มไม่มาขวาอีกครั้งหนึ่งขวาเออเอาแล้วก็มี แอล เอช นะครับบวกห้าด้วยครับโอ้โหถือว่ามาดีว่ะ ไอ ดี นี้ครับแล้วก็ซ้ายดีดนิ้วบางทีเอ้ยเจ็ดมาไหมใบที่เจ็ดมาหรือเปล่าโอ้โหไอคอนมาครับแล้วก็ สองร้อย เอ็ม เฮ้ยสองใบขึ้นแปดเอาแล้วแล้วเหลือต้องสามร้อยสามสิบเก้าครั้งด้วยซ้ายเอ้ยอุ้ยคราวนี้หลังจากนี้จะเริ่มยากแล้วไม่มาวะไม่มาเริ่มไม่มาล็อกแน่นอนไม่มาไม่มาเอ้ยไม่มาอีกยี่สิบเก้าครั้งไม่มานะล็อกชัวร์โอ้ยไม่มาอีกเฮียขึ้นบ้านตอนนี้โอ้ยโอ้โหนี่คือยังไม่เห็นตั๋วใบที่เก้าเลยครับทีสิบนี่ไม่มาแน่ครับเอาไงร้อยไหมต้องงัดแล้วว่ะไปเอียงเข้าไปเลยหนึ่งร้อยวัดวัดไปคุยแค่พี่มองว่ามันต้องร้อยว่ะไม่งั้นไม่งั้นงัดไม่ลงว่ะขอเลือกไปที่ทางซ้ายหนึ่งร้อยยิงเข้าไปแบบตุ้มเอามาเลยสองใบตุ้มตูมโอ้ตูมโอ้โอ้โกงแล้วนะครับล็อกแล้วกาลิน่าหรือรัฐบาลตอนนี้นะครับกลับมาก่อนกลับมาสิบก่อนตอนนี้เป๋ดูดิโอ้โหดูดิโอ้ไม่มาโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นจะไปงกทำไมกับไอ้บวกห้า ที เอส เนี่ยเนี่ยงกทำไมครับผมซ้ายเออมาพร้อมกับไอคอนอ่ะถือว่าโอเคอยู่โอ้ยพี่ถอยไม่ได้แล้ววะขออีกสี่สิบแล้วกันใบสุดท้าย ที เอส ใบสุดโอ้ไม่มาเอ้ยโอ้ยไม่มาสุดท้ายสุดท้ายจริงๆอุ้ยไอคอนมาเฮ้ยเอ้ายังดียังดีไอคอนครบสี่
พี่ว่ามาวะเอาไปเลยสุดๆไปเลยหนึ่งใบ มาไหมตรงกลาง ซ้าย ตั๋ว ตั๋วมา ตั๋ว ตั๋ว
โอ้ตัว อีกห้าพัน อีกห้าพันพี่ใช่เหรอโอ้ my god โอ้ โอ้น้องตูน สุดยอดไปเลย โอ้ยคุ้ม คุ้มจัดจัดการีน่านะครับผมคุ้ม ไม่มายาก เฮ้ยอ๋อไปแรกที่ตกใจ โอ้เฮ้ย ไม่มาวะ เอ้ยไอคอนตกใจไอคอนนี่หว่าไม่น่าออกวะ เฮ้ย โอ้ยครบจนได้ครับ หมดไปเท่าไหร่หกพัน อ่ะสถิติของพี่นะครับหกพัน พูดชัดๆดิเราคุ้มใช่ไหมอย่าบอกนะว่าเติมอีกอ่ะ ไหน ไหนเออ เอ้ย บ้านเองขายหอยเหมือนนพรุษหรือเปล่า ตูน เออสิบ เฮ้ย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  เฮ้ยจบจบไปใบหนึ่งผมขอสู้เพื่อใบหนึ่งคุณตูนตั๋ว เออ ตะโกนทำเหี้ยอะไรเอาให้สุดพอหมื่นห้านะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่หนึ่งหมื่น เดี๋ยวมาเช็คดูว่าเติมครบเซตเนี่ย เท่าไหร่นะครับครบเซต อ่ะเฉพาะเงินสด สี่หมื่น เน้นๆ สี่หมื่น เลยเรามาเริ่มเปิดการ์ดกันดีกว่าโกดินไป เจ็ดร้อย เอ็ม ดิมาเรีย แปดร้อย โอ้ บี โอ อี ว่ะโอ้โหขึ้นสี่ว่ะอีลิซิกโอ้โหเชสฟาเบโกยไลกาดเหรอ โอ้โหไลกาด แอล เอช มันไม่แพงนี่หว่าโอ้ ปักโจฮอต สองพัน
แฟรงกี้พันหนึ่งโอบลักแปดร้อยเปอร์ตีเจ็ด
เออ โอ้โหการ์ดออลได้เบนเซม่าครับ หกพัน เอ็ม ไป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 เลยไปเลย ใครที่บอกว่าเบนเซม่าต้องออกใบเนี้ยพี่ว่ามาใบเนี้ยแหละเบนเซม่าคริสเซโนเลวาน อ่ะก็ยังได้อยู่ได้อยู่ หมื่นสาม โอ้ โอซิเมง เฮ้ยแสงแวบแพงแน่นอน เควินเดอะ เฮ้ยกุลว่ะ อาจจะมาออก top ร้อยก็ได้ครับคริสเซโนเบนเซม่าเลวานแล้วก็ฟานได จัดไปครับที่ top ร้อยเอ้ยเอาซอนก็ยังดีซอนก็ยังดีก็ยังดีเออห้าสิบบวกสามขอตัว top top ใครก็ได้ดอเด็กโอ้ ย top สามสิบบวกสามเหมือนเดิมตัว top top ใครก็ได้สิบเอ็ด โอ้โหโมซาร่าแน่นอนตอนนี้แล้วก็ top ยี่สิบตอนนี้ บวกสาม มาเลยวิ่งมาแบบนี้สวยสิบแปด อังกฤษ โอ้โห พี่แรด top สามสิบบวกห้า เอาหน่อยกดที่เลขหนึ่งจะได้โนหนึ่งสวย เก้า อังกฤษ โอ้ยเยาวดี โอ้ เอาละครับถึงช่วงไฮไลท์ของวันนี้ครับ ตำนานหกใบ เอาแบบไม่เคยเห็นขอแบบไม่เคยเห็น สวยลีโอลีโอ คิดเอง หลอนทรงนี้ไม่เคยเห็นทรงนี้ไม่เคยเห็น เฮ้ยตัวใหม่นี่ซูเคอร์นี่สวยผิวขำเอสเซียงหรือเปล่า อังกฤษ เฮ้ยขายาว เฮ้ยซาเชสซาเชส เฮ้ย เฮ้ยขายาวปะเฮ้ยมาสิฟาริดาน เฮ้ยเป๊ปเอ้าไอ้เชี่ยเป๊ปมานี่ไงเป๊ปโกเดียล่าสมใจอยากจัดให้ไม่ได้วะใครวะ อาเจนโอ้เคสโบ ไอ้เหี้ยหมื่นห้าได้เป็นแสนเลยวะ เจ็ดหมื่นแสนมีแสนแสนกว่าด้วยแสนกว่าแล้วได้ตัวได้ตัวที่แบบมันหาไม่ได้อย่างฮูโก้ซานเชสตอนนี้แล้วก็เป๊ปโกเดียล่าขอบคุณนะครับที่มาส่งให้พี่โกยเปิดนะครับทำ คลิปนะครับเดี๋ยวลงคลิปให้นะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ อะไรที่ไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ